สวัสดีครับพี่น้องนาทีทองครับใครอยากได้ที่ดินบ้านร่องหวาย ขายได้เด้อจะขายแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูที่ดิน ตอนนี้ไปเป็นนายไม่ใช่นายหน้านะเจ้าของขายเองครับ
ค่ะ
ใครอยากได้ที่ดินบ้านร่องหวายฝากพี่น้องบ้านร่องหวายเอาทำบ้านทำสวนได้เดี๋ยวพาไปดู
<laughs> จ้ะ
ตารางวาละ เท่าไหร่นะ200กว่าบาทเอง เดี๋ยวพาไปดู
จ้ะไปกินข้าวก่อนนะ
แต่ว่าก่อนอื่นเลยผู้จัดการเขาหิวข้าวครับ
ค่ะ เดี๋ยวไม่มีแรงพาเดิน โอ้ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ปูนี่ละ
รถเปิดประทุน ก๋วยเตี๋ยวเจ๊ปุ๊ก๋วยเตี๋ยวชินจัง แต่พี่ไปกินนะพี่กินข้าวมาแล้ว
ฮะ
กินข้าวมาแล้วเธอกินอะไร
กินก๋วยเตี๋ยวเอาน้ำตกดีกว่าวันนี้
แต่ตอนเที่ยงเต็มนะลูกค้าร้านเนี้ยร้านเนี้ยอร่อยนะก๋วยเตี๋ยว ลึกลับอยู่บ้านร่องหวายแต่ว่ารสชาติอร่อย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวอร่อยมาก
สวัสดีผู้จัดการอย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ขายแล้วเด้อพี่น้องเด้อใครอยากได้คนบ้านร่องหวายแหละใครอยากได้ที่ไปทำบ้านทำสวน
ผู้ใดอยากมาอยู่ใกล้ๆกะ
ซื้อได้
จ้ะ
ตารางวาละ200เองเหรอ200กว่าบาทเองเหรอ
ตารางวา
200หรือ2,000วะ200กว่าบาทนะครับพี่น้อง
ไปเอาเส้นหมี่น้ำตก
เดี๋ยวเราผู้จัดการกินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูครับพี่น้องนะ
ก๋วยเตี๋ยวจะแซ่บบ่
มาดูหน่อย อะไรเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเหรอ
เตี๋ยวน้ำตก
ใส่ผักดองด้วยเหรอ
ใส่ <laughs>
เขาไปให้คนใส่น้ำเงี้ยวนะ
ผักดองของยายสิงห์แล้วเห็นแซ่บๆจ้ะ
ขอให้คนกินน้ำเงี้ยวถึงใส่ได้นะ
ใส่น้ำพริกอันเนี้ยมันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย พริกเละ
อันนี้ถ้วยเท่าไหร่นี่เจ๊ปูนี่40 บาทก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนี่หมู
เนื้อหมูแต่ว่า
อร่อยนะน้ำซุปแกเข้มข้นครับ
ได้เอ็นนำ
เมื่อคืนนี้ผู้จัดการเขาบอกว่า ไปดู TikTok มาอยากกินก๋วยเตี๋ยว TikTok เขารีวิวก๋วยเตี๋ยวก็เลย
ใช่ เห็นเขากินก๋วยเตี๋ยวแคบหมูอยู่ที่อุดร โอ้ยอยากไปหอดอุดรแล้วเห็นเขากินมันจะแซ่บว่า เป็นร้านที่ยายปูเนี่ยแหละยายปู เป็นแบบขายบ้านๆนะว่าขายดีดี
ร้านนี้ก็ขายดีร้านนี้ก็ตอนเที่ยงมีที่นั่งเหรอ
แม่นอยู่แต่ว่า รถกรุงเทพอีหยังแม่ว่าเขาไปกินกันบางรายหนึงฝ่ายเบิ่งเพิ่นก็อยากกินไปนอนกับบ่หลับฮอดเที่ยงคืนพู้น
ร้านนี้ตอนเที่ยงก็คือทั้งหมู่บ้านมาอยู่นี่หมดแล้วครับพี่น้อง
อืม
บ่ายโมงก็หมดแล้ว
ใส่เปรี้ยวอีกจักหน่อย
ตอนนี้เรามาเป็นกับข้าวเช้า
แต่ว่าถ้าลุงเด่นเนี่ยอย่างเงี้ยลุงเด่นชอบกินอย่างนี้นะ
พริกดองอร่อย อ่ะให้ผู้จัดการกินข้าวแป๊บหนึ่ง
ค่ะ กินข้าวกันเด้ออย่าได้พายางเบิง
บ้านร่องหวายเรานี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวกี่ร้านนะเธอ
มีหม้อไฟมีอะไรอีก
มีหนึ่งมีสองมีสาม มีสี่
มีซีปะนั่นติ
เอาตรงข้ามบ้านดาหวันยังไง
เอ้าเหรอไม่เคยไปกินไม่รู้เลยมีเหรอมันเป็นร้านขายส้มตำไม่ใช่เหรอ
มี ไม่ร้านนั่นนะร้านอบตเก่านะ รองนายกเก่านะ
อืมอืมอืม
มีหนึ่งมีก๋วยเตี๋ยวดำชัย สามสี่ถ้าก๋วยเตี๋ยวปากทางมันมีอีกก็เป็นห้าร้าน
ปากทางไปเหรอบักแสบหนึ่ง
ฝั่งบ้านน้องอ้อยมีไหม
ของยายจุ๋มบ่โอ้6 ล้านในบ้านเฮายายปุ๊หากบ่ได้ไปไกล
จุ่มอยู่ไหนอีกร้านบ้านหลองหวานนี่มีร้านก๋วยเตี๋ยว6 ร้านเลยนะ <laughs> ประชากรเยอะนะแต่ว่า ร้านเจ๊ปู้นี่ขายดีกว่ามาครับนี่ เส้นทางไป ดูที่เราบรรยากาศดีนะครับถ้าทำเป็นแบบ2 ชั้นนี่ สวยเลย ถนนคอนกรีตมาถึงจุดนี้นะครับพี่น้องดูไว้ก่อนนะถนนคอนกรีตมาลงมาก็เป็นถนน ในหมู่บ้านมีไฟฟ้าเข้ามานะครับประปามีนะครับ ตรงนี้เขาก็บอกว่ากำลังรองงบประมาณนะของหมู่บ้านในของอบตครับ แต่ว่าเส้นอื่นก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนครับพี่น้อง เลยก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนมา นิดนึง
แต่งบตรงนี้มันมาแล้วแหละแต่ว่า
แต่งบประมาณเข้ามาแล้วนะ
มาเรียบร้อยแล้วมีเส้นเข้าไปยาวไปถึง
ครับ
อะไรนะยายทันว่า
เป็นจนสุดน่ะ
ค่ะ
นี่สวนอะไร ตรงนี้ประปาหมู่บ้านครับไม่ต้องห่วงเรื่องประปากับไฟฟ้า ประปาหมู่บ้านอยู่ตรงนี้เองประปาที่นี่ไม่มีแห้งครับ ขุดใหม่ นี่ ทีมงานเซียนหลีอยู่ตรงนี้
กบเล่นไป
นี่ก็เป็นบรง คัดรับซื้อสับปะรด มาน้อยหนึ่ง นี่ถึงแล้ว
เสียงเขาตัดต้นไม้อยู่
อะไรนะ มาละตรงนี้เลย เป็นเนินสูงด้วย เราจะแบ่งล็อกละ200 ตารางวา หน้ากว้าง หน้ากว้างที่เนี่ยไปจนสุดแดนนู่นน่ะ70 เมตร
ค่ะ
70 เมตรหาร4แปลงละ17.5ก็ หน้ากว้าง35 เมตรเดี๋ยวลองวัดดูว่าหน้ากว้าง35 เมตรกว้างขนาดไหนเธอตามมานี่ก่อน35 เมตร นี่ตอนนี้สวนลำไยเราล้มหมดละ แล้วก็จะเป็นเนินสวยๆเลยเห็นวิวดอยพระบาทเดี๋ยวให้ดูมาก่อน ที่ไปกันนะลี่ผมไม่บอก
<laughs> คนละคนว่า คนละคน <laughs>
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ อ๋อคนละคนว่า นี่วิวของดอยพระบาทครับเห็นไหม
ค่ะ
ดอยพระบาทสวยๆเนาะดอยพระบาทสวยเดี๋ยวเรามาดูหน้ากว้างนี่โฉนดอยู่นี้ มีลืมบอกไว้ที่โฉนดนะคุดแดงครับ ที่โฉนดนะครับ
อืม เอาค้อนตักลง เอ๊ะ
ไปปักแป๊บหนึ่ง อ่ะ
ดึงมา
ข้าว
<laughs>
30เท่าไหร่นะ
35เหรอ
35 เมตรครับ
เท่าไดละ
20 กว่าเมตรอยู่
โอ้หนากว้างอยู่ได้ล่ะ
หน้ากว้าง
ถึงไหน
40 เมตรเลย 17.5 เดี๋ยว ประมาณนี้
อ้าว ถึงไหน
3
34 35อยู่ที่เธอยืนพอดี
นี่35ตรงนี้ ตรงนี้ สองงานหน้ากว้าง35 เมตร นะก็ทำบ้านได้ มันสั้นไปหรือเปล่าวะ 17.5 17.5 17.5 34 35ประมาณนี้
ดูอย่างนี้มันดูน้อยแต่ว่าถ้ามัน
เดี๋ยวมา นี่เรามาดูความลึกแต่ว่ามีความลึกเข้ามา
เคลียร์แล้วมันจะ
ความลึกเข้ามา ว่ามีต่อด้วยนะเขาเพิ่งเอาต่อไปเห็นไหม
ต่อ
ตัดเลย
<laughs> ตัดเลยตัดเลย
ตัดเลยครับตัด มีต่อนะบอกครับนี่ พ่อต่อบอกครับ
บ่ฮู้นะเขาผู้เขามาเอาก้อนน่ะนะ
น้องผู้ใดมาเอาต่อเนี่ยเขาเพิ่งมาเอาต่อไปเห็นปะ
เออ
หรือแต่นะบ่ฮู้
ต่อแล้วแต่ ก็ว่าหายไปไหนเนาะมีคนผู้ใดคือบอกมาตัดสักเทือ
เออ ตาแลเพิ่งบอกเมื่อวานนี่
อ๋อ
เพิ่นบอกเมื่อวานนี่ก็เลย
ครับ มาดู ความลึกมันก็ถ้าสมมติเราทำบ้านสวนนะเราก็มาอยู่ข้างในนี่เลย แล้วข้างหน้านั้นเป็นวิวของดอยพระบาท
ค่ะ
นี่ไฟฟ้าประปามีครับพี่น้องนะ ลึก ได้ลึกอยู่นะ ไหนวะเธอ
อยู่ประมาณนี้แหละโซนๆนี้แหละ
มันมีหลักโฉนดอยู่ นี่ตามมาครับพี่น้องตามมาดู นี่หลักโฉนดอยู่นี่ นี่เอาสิ จากนี่เลย เห็นวิวดอยพระบาทตอนเช้ามาเป็นทะเลหมอกแบบสวยเลยนะนู่น กว้างอยู่นี่หลักโฉนดอยู่ตรงนี้ นี่
เห็นไหม
ถอดไปแล้ว
นี่ไงนี่ไงใช่ไหม
เจอนี่หลักโฉนดอยู่ตรงนี้ หลักโฉนดอยู่ตรงนี้ตั้งแต่นี่ไปเลย แต่นี่ไปกว้าง35 เมตรครับ ก็คือ ล็อกหนึ่งถ้าสมมติทำตึกทำบ้านล็อกหนึ่งก็จะเป็น 3.5 เมตร4 เมตรอย่างเงี้ยนะ4 เมตร8 เมตร12 เมตร12 เมตรนี่หน้ากว้าง12 เมตรนี่ใหญ่มากแล้วนะ12ก็เป็น16 เมตรก็ยิ่งใหญ่อันนี้มันกว้าง35 เมตรครับลองคิดดู
ค่ะ
นี่สมมติเรามีรั้วอยู่ตรงนี้ข้างบ้านกับตรงนี้เห็นก็จะเห็นวิวนู่นเลย
เห็นวิวดอยพระบาท
นะพระบาทเลย
แล้วก็มาทางนี้ก็จะเห็นวิวทุ่งนา
นะครับจะสวยถ้าทำเป็น2ชั้นนี่นั่งสวยเลย
จิบกาแฟตอนเช้า
คนเดี๋ยวบ้านหลงหวายนะใครอยากจะ อันนี้สองต้นนี่ก็แม่นว่าครับนี่แม่นบ่
มันมีเขตมันอยู่นี่
เขตมันทางใดล่ะ
นี่แหละจากนี่ลงไปพูดนะ
โอ้
บ่แม่นเด้
ฮะ
พี่
บอกตรงนี้นะนี่ ห่างทางนี้
ครับแต่ว่าข้างนี้ ลักษณะมันอยู่หลังต้นนี่นะครับ
บอกผมก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าตัด
แม่น
ทางนี้ก่อนยานมันถือของเพิ่นแน่
โอ้แม่นนะนี่หมอแม่นครับพี่ มันเฉลี่ยงมาตรงที่นะ
อ๋อ
ไปหอดต้นนั่นนะครับเดี๋ยว
ต้นน้อยๆต้นนั้นก็ได้อยู่เตเด่น
หอดต้นน้อยๆต้นนี้กับแม่นว่าต้นนี้กับแม่นนี่ครับ นี่เฉพาะต้นเดียวนี่
โอ้
เดี๋ยวดูก่อน
ต้องวัดโฉนดให้เขาดีๆ
ต้นของเรามันต้นมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ตรงนู้นน่ะ มันอยู่ตรงนี้
เออนะมันสิตรงไปแบบไหนเขายังบ่ฮู้นะ
มันเฉลียงหน่อย
มันเฉลียงเขาต้นนี่ล่ะ
ต้นนี้แมนอยู่ครับ ที่รักนี่นะฮอดรักพี่แล้วก็ไปพูดเลย
เฮ้
มันจะเอียงไปพูดนะ ต้นนี้กับแมนอยู่ครับ แมนอยู่ เราไปยาวไปสุดนู่นเลย
ของเราแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเก็บต้นลำไยไว้สักสองงาน
ต้นนี้หมอแมนแล้วเด้อ
นี่ต้นนี้บ่แม่น
ครับ
นั่นตลาดกระตัดอันมุมนั่นต้นมุมนั่นต้นนึงกับเราตัดออกนี่
ครับ
จ้า ฮลาบอกเพิ่นโลดได้ เพราะว่า
อยากได้จัดตัดเลย
ใครอยากตัดเอาโลด
พอแล้วบ่ไหวบ่มีเลยเคียงก็เพิ่นเอาอัน
ฮะ ว่า โอ้เอาเลื่อยบ่
เลื่อยกงบ่
ไม่อันนั้นแม่ เรียกโค้งมันแม่
โอ้
แล้วเกียดตัด
กว่าจะได้ต้นนี่ก็
แล้วว่าเอาแค่สามต้นนี่แหละพอว่าสั่นแล้ว
ครับครับ
เออ
ว่า
แบ่งเอาโลดผู้ใดตัดได้ก็ตัดเอาโลด
อันนี้เอาไอ้ฮับจ้างตัดบ่หรือว่าเอาไปกลุ่มทาน
สงสารเพิ่นดีแล้ว
ทาน
เอาผมซื้อคืนเลยเด้อ ไม่ลำไย ซองเท่าไหร่ เอามาเอา
<laughs>
30 ซองพุ่นละ
โอ้
เอ
เอาของเจ้าของแล้วนะ
้ยเลย
เอา30พุ่นละมาลดแล้วไม่ลำไยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรับซื้อคืน
ดีแล้วไม่ลำไยเอ้ย
แล้วก็เอามาขายคืนให้เด้อ
ครับผม
ซื้อแล้วมาขายขึ้น
ซื้อแล้วมาขายคืนมาที่นี่ ไปเรามาดูข้างล่างหน่อยเถอะ
ไป
นี่จะมา
ทางนั้นลงฮอดใส่บุนี่ฮอดต้นนั้นบ่
หอดตีนหอดต้น
ที่จริงฮอดต้นนี่ล่ะเพราะว่าหนูเสียไว้จักสองงาน หนูเสียไว้อยู่ต้นทั้งใต้ๆ
เอาต้นพวกนี้เอาออกอยู่มันบ่ต้นสองต้นทั้งนี้
ไหนเอาออกรถจ้า
บอกว่า
มึงใด
เดี๋ยวท่านจะเอาไปอยู่ว่า
มึงใด
เดี๋ยวผมไปวัดเบิงก่อน เดี๋ยวผมไปวัดเบิงก่อนเดี๋ยวจะบอกเนาะ
เมื่อก่อนว่าเสียไว้สอง
แล้วไอ้ลักษณะมันอยู่ข้างหลังมันเลยครับเราไปเบิงกันด้วยเลยต้นกระท้อนเลยพูดนะ
นี่ให้ยายเจ้าของอันเก่าเพิ่นเบิ่งให้ก็ได้
ที่ลงไปดับมันรักกันนะ
ครับ นี่ก็แต่ว่าราคาขอขายคนละราคาข้างบนนี่ก็อีกราคานิดนึงข้างล่างมันก็อีกนิดนึง
แล้วก็
จริงๆพี่ว่ามัน กว้างกี่เมตรวะมันไม่น่าจะใช่อย่างนี้เพราะมันหารสี่แล้วเธอ เมื่อกี้เราอาจจะวัดผิด
ไม่เดี๋ยว ใช่แล้ว
คือแปลงนี้เราจะแบ่งออกเป็น มันเนื้อที่มันอยู่2
สี่แปลง
ไร่เนาะเราจะแบ่ง ไร่ละแปลงละ2 งาน
มันจะมีสี่แปลง
4 แปลงอ่ะ เดี๋ยวต้องวัดใหม่เดี๋ยวต้องวัดใหม่ดูมันน่าจะกว้างกว่านี้ ทำมาไปจนสุดนู่นอ่ะแต่ข้างล่างนี่ก็ถูกลงนิดนึง
ค่ะ
ข้างบนสุดนะก็แพงนิดขึ้นนิดนึง
แต่ที่สวยนะอากาศดีนี่เห็นไหม
แปลง นี่โฟครับ2 งาน 550,000 2 งาน 550,000
เดี๋ยว
ที่แรกพี่ว่าที่แรกว่าถ้าแต่ว่าอีกหน่อยถ้า คนบ้านละหวายนะถ้าสมมติว่าเขาเทคอนกรีตมาปุ๊บนะ มันก็จะไม่เป็นราคานี้นะเพราะในหมู่บ้านเขาขายงานละ6-7 แสนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเขาจะขยายเส้นทางนี้อีกนิดนึงให้มันติดกับที่แล้วก็
นะ ครับ
มีไฟฟ้าเข้าไปหมดแล้วก็ติดกับสวนเราไปเลยยาวนู่น
2 งาน 550,000อาจจะ ถูกไหมวะ2 งานห้ามันอันบนสมมติว่า580,000 570,000 550,000อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ยังไม่ได้วิเคราะห์เพราะว่าเดี๋ยวจะมาแบ่งโฉนดกันต้นเดือนนี้ครับ เดี๋ยวมาดู โอ้มันกว้างอยู่นะเธอ มาสุดนี่เลย เนี่ยมาดู
นู่นไปสุดเดนของนู่นเสาที่เขาปักนู่น
นู่นน่ะ นี่เลยอีกหน่อยจะเป็นหมู่บ้านอยู่แถวนี้นะครับเพราะว่า
อืม
อันนี้ก็บ้านตาแหล่
อันนี้เขาสวนตะเล่สวนตะยังสวนโอ้เขามากันหมดละ
แต่ฝั่งนี้เขาไม่มีโฉนดเลยกันนะแต่ของเรานี่มีโฉนด
จ้ะ
มาจุดนี้เลย เดี๋ยวพี่ลองเอาตลับเมตรมาวัดใหม่ดูมันกว้างกี่เมตรวะ
หรือว่าเธอก็ไปวัดหน้าของ เนี่ยมันจะประมาณเท่าอ๋ออันนี้ไร่หนึ่งเนาะ
นี่ตั้งแต่นี่เลย เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ดู
ค่ะ
ถ่ายตรงนี้ไปสุดนู่นเห็นดูนู่นนะ เราก็จะแบ่ง4 แปลงครับ เราจะแบ่งเป็น4 แปลงแปลงละ2 งาน เป็น มันก็จะเป็น2 ไร่เนาะ
จ้ะ
เนี่ย มันก็น่าจะกว้างกว่า35นะเมื่อกี้พี่ผมดูจาก GPS ดูจากใน GPS ไงมันบอกว่าลองวัดนี่ดูเราไปจุดนั่นแหละมัน70 เมตร แต่ว่าดูอย่างนี้มันน่าจะเกิน100 เมตรไหมเธอว่า เนาะ
เกินอยู่
เดี๋ยวเราเอาตลับเมตรมาวัดดู
ไปดิไปเดินไปเอามา
มันน่าจะเกิน100 เมตรอยู่ถ้ามันเกิน100 เมตรก็น่าจะกว้างกว่านี้เยอะ
หรือว่าเดี๋ยวเรามาถ่ายตอนที่เขามารางวัดให้เสร็จแล้วก็ได้อีกทีหนึ่ง
ใครสนใจก็ เตรียมเงินไว้รอเลยครับพี่น้อง
ได้ละ
18 เมตร10มันเมื่อกี้เราแบบวัดคร่าวๆที่เราวัดดูเมื่อกี้10 72หน้ากว้าง72 เมตรเนี่ย หาร4ก็จะได้หน้ากว้างประมาณนี้18 เมตรลองพี่น้องลองวัดดู18 เมตรก็
โอ้
ใหญ่นะนู่นน่ะนู่นน่ะ
กว้างมากเลยแหละ
นู่นน่ะดูนะดู นู่นน่ะตั้งแต่พุ่มนู่นน่ะ แต่พุ่มนู่นครับมาถึงนี่
อืม
8 เมตร
หนากว้างก็เฮี้ยนเฮ้าก็แล้วกันอ่ะ
18 เมตรก็คือ จะทำบ้านอยู่ข้างในนู้นก็สวยเลย
ใช่ หรือว่าจะทำข้างหน้าแล้วเอาข้างหลังมาทำเป็นสวนปลูกผักปลูกอะไรก็ได้
หรือว่าจะทำสวน หรือว่าจะเอาบ้านอยู่ข้างในแล้วก็ข้างหน้าปลูกผักปลูกอะไรเป็นทางเข้าไปก็ได้
อ่า
ที่นี่น่าจะเป็นหมู่บ้านหมดแหละครับอีกข้างหน่อยเพราะว่าคนในหมู่บ้านเราจริงมันก็เต็มหมดแล้วพื้นที่มันเต็มเอียดหมดแล้วไม่มีพื้นที่ว่าง คนก็จะออกมาอยู่โซนนี้แหละถ้าไปโซนนู้นก็เป็นโซนของป่าช้า
อือฮึ
ออกไปโซนนู้นก็ออกเป็นดงมหาวานอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ค่ะ มันก็เต็มแล้ว
ถ้าไปเข้าซอยนาเล่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งมันจะมี2โซนนะครับซอยนาเล่กับซอยเนี้ยที่จะเป็นหมู่บ้านไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ
แต่ซอยฝั่งเนี้ยยังโอเคอยู่คนยังมาแล้วก็บรรยากาศดี
รถก็วิ่งตลอดคนก็วิ่งตลอด
ค่ะ อีกหน่อยไฟฟ้าก็มาแล้ว
ลองไปวัดดูพี่น้องลองก้าวดูก็ได้9 เมตรเนี่ยลองนะอยากรู้ว่าหน้าบ้านตัวเองกว้างเท่าไหร่ก็ลองไปวัดดูแต่เนี่ย18 เมตร18 เมตรเนื้อที่200 ตารางวาครับ
ได้ดูตอน <laughs> ในเบื้องหอดเชียงบินมากลับพุ่นเด้ เครื่องบิน
จุดนี้ห่างจาก
สนามบินก็อยู่ข้างหน้านี่
เดี๋ยวพี่เอามาวัดให้ดูว่าวัดระยะทางไปไหนไกลขนาดรอแป๊บนึง นี้ ห่างจากสนามบินเชียงราย ใช้เวลาเดินทาง ห่างจากสนามบินเชียงราย22 กิโล เนี่ยถ้าไปตรงนี้เลยนะ ถ้าไปสนามบินเชียงรายใช้เวลาเดินทาง27 นาที22 กิโลครับ ห่างจากสนามบินเชียงรายนี่เราอยู่ตรงนี้ นี่เราอยู่จุดนี้ เดี๋ยวปรับเป็นศูนย์กลางก่อน
เห็นไหม
22 นาที ใช้เวลาเดินทาง27 นาที22 กิโลครับ ถ้าไป ไหนดี ไปอำเภอแม่จันไหม อำเภอแม่จัน จะไปอำเภอแม่จันใช้เวลาเดินทาง21 กิโล นะครับเอางั้นไปตัวเมืองเชียงรายก็ได้ ตัวเมืองเชียงราย27 กิโล
อืม พอๆกับไป เอ้ยจริงถ้าไปใกล้ๆมัน
จริงมันมีทางตรงที่เขาจะตัดถนนใหม่เข้ามาผ่านสวนนาเล่นะ
อ่า ค่ะ
ก็ออกนี่จริงๆจุดนี้ถ้าห่างจากสนามบินจริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้แบบ
ไปตามเส้นทางนะ
ไปตามถนนนะ บางวันถ้าเครื่องบิน take off มันก็เห็นมาวนแถวนี้แหละก็ไม่ไกลมากแต่ไม่ได้ส่งเสียงรำคาญแบบอยู่ใกล้สนามบินขนาดนั้นนะห่างครับสัก
ค่ะ
ไม่ไกล
ตอนเย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยสวย
นี่ดูเนี่ย ที่เราอยู่เนี่ย เห็นไหมที่เราอยู่เนี่ยจุดสีน้ำเงินแล้วสนามบินอยู่ตรงนี้เอง รันเวย์กับเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน ถ้าเดินตรงๆเนี่ยแต่ถนนมันอาจจะอ้อมหน่อย ก็จะใกล้กว่า ไปตัวเมืองก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ ไปสนามบิน20 กว่านาที ก็
ตอนนี้มันสะดวกเพราะว่าบ้านเรามันมีบายพาส
ถนนไปพัดตันใหม่
ตัดมาใช่ค่ะแล้วอีกหน่อยเส้นหนึ่งเขากำลังตัดเข้ามาใหม่ผ่านของนาเล่ ตัดเข้ามาในหมู่บ้านเรา
แต่ว่าผมก็จะเก็บไว้2 งานอยู่แต่ว่าก็จะแบ่ง ตามความสวยของความสูงและราคาของที่จะขายก็คือแปลงแรกอาจจะแพงกว่านี้นึงไม่กี่หมื่นแต่ว่ามันก็สวยเหมือนกันหมดแหละ โซนนี้ลงไปมันก็ดูดี หน้ากว้างเดี๋ยวเราพอเราตัดเสร็จเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่เสร็จผมจะเอาเสามาปักนะใครสนใจก็
ค่ะ
inbox มาได้เลย ID Line เนาะหรือทักมาที่เพจก็ได้ เพจใน Facebook ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยว
ค่ะ
ลองดูเผื่อใครสนใจ เอาจะทานคนบ้านร่องหวายหรือเปล่าไม่รู้นะ พอคนบ้านร่องหวายเนี่ยเขาก็ไปทำงานอยู่อิสราเอลเกาหลีใต้
จะอยู่ต่างประเทศเยอะ
ไป อยู่ต่างประเทศเยอะ แล้วที่ในบ้านร่องหวายเต็มนะไงเผื่อใครอยากได้ ติดน้ำแล้วนี้ต้องดูหนองเห็นไหมหนองประปาหมู่บ้านเห็นไหมพี่น้องดูใหญ่ๆเนี่ย เห็นไหมใกล้ๆเนี่ย ลงตีนดอยเนี่ยน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับเห็นเหรอ
บ่อใหญ่เลย เห็น
นี่ซูมให้เขาดูหน่อยหนึ่งเนี่ยพี่น้องเนี่ยน้ำอยู่ตรงนี้ครับ เป็นบ่อใหญ่ ตรงนู้นก็จะเห็นวิวของดอยพระบาทตอนเช้ามาทะเลหมอกจะคุมอยู่ครับ สวยๆ คือบ่
คืออย่าง
คือ พอค่าบ่ พวกกุญแจรถฟอร์ดนี่ดีหมดอะข้อเสียคืออันนี้เห็นไหม
อะไร
มันเล็กมาก ไอ้เนี่ยเวลาเราเสียบแล้วมัน
กลัวมันหักเนาะ
หักนี่ไม่หักแต่มันรูมันเล็กเวลาเราเสียบมันเสียบยาก ต้องใช้แบบชำนาญอ่ะ โอ้เธออยู่ในรถได้ยังไงเนี่ยไฟ
เขากลัว <laughs> กลัวแมงบง
ห้อน
แมงบงไตขึ้นย่ายนั่นตกเลยกอกลแล้วอยู่ว้ายญาติ
วงนี่ถ่านลำไยเนี่ยเขาได้ไปเขาก็ไปเผาถ่านเนี่ยนะ
อ่า อันนี้แต่ยัง
ซื้อตัวอย่างมาสั่งไว้แล้ว40กระสอบนี่ ไม้ลำไยเขาจะขายให้กระสอบละ100 หรือ 120แหละ
ใช่
นะใครสนใจก็
แต่ไม่ สนใจอะไร
inbox ทักเพจมาได้นะครับพี่น้อง
สนใจทีคือสนใจทาน
สนใจ ขายในที่ครับบอกขายทานครับพี่น้อง ขายในที่เด้อมาขายทานดิ
สวยเด้ทีสวยอยู่นะ
แถวนี้ก็จะออกหมดนะ
หืม
แถวเนี้ย แถวนี้
ต้นใหญ่ๆนี่เหรอ
มันไม่ใช่ มันเลย
อืม
18 เมตร ถ้าเอาเก็บไว้เดี๋ยวก็ต้องจ้างเขามาตัดอีกอ่ะ อู้สวยอยู่เด้อ เป็นบ้านล้อมรอบด้วยต้นลำไยสวนลำไย
แล้วก็สวนกรีดยางตะเล่ ตะเล่สวนยางเยอะน่ะ
ครับ
ทำจน เหลือตัวนิดเดียวแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ได้พักผ่อน
ไปแล้วพี่น้อง
จ้า
จะไปไหนต่อไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องกลับไปพักผ่อนก่อน เริ่มละ ที่สวยใครสนใจทักมา
ก็ เดี๋ยว ค่ะทักมาทางเพจได้นะคะ
ครับ
คือใครอยากมีที่อยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะ
ซื้อสดได้ผ่อนได้
ค่ะ
โรงเรียนไม่โกงหรอกครับเพราะว่ามันที่แค่สองงานนี่ มันมีแค่สี่เจ้าเองที่จะได้ไป
ที่จะได้มาอยู่ตรงนี้
ก็คือ
สามเจ้าสิเพราะว่าเราไว้ที่ เรา
สามเจ้า
เพราะว่าน้องฝ้ายกับลุงเด่นเอาไว้หนึ่งแปลง
แปลง
นี่ของตาเล่ก็อยู่ตรงนี้ ผู้ใดอยากอยู่ใกล้ๆกัน อยากมากินลาบซีน้องกัน
ไฟฟ้าประปาถึง
ค่ะ
ต่อได้เลย ถ้าถนนมาราคาขึ้นกว่านี้ครับ ไปละเจอกันใหม่ EP หน้าคลิปนี้ไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
คือบ่
คืออย่าง
คือ พอค่าบ่ พวกกุญแจรถฟอร์ดนี่ดีหมดอะข้อเสียคืออันนี้เห็นไหม
อะไร
มันเล็กมาก ไอ้เนี่ยเวลาเราเสียบแล้วมัน
กลัวมันหักเนาะ
หักนี่ไม่หักแต่มันรูมันเล็กเวลาเราเสียบมันเสียบยาก ต้องใช้แบบชำนาญอ่ะ โอ้เธออยู่ในรถได้ยังไงเนี่ยไฟ
เขากลัว <laughs> กลัวแมงบง
โอ้ ห้อน
แมงบงไตขึ้นย่ายนั่นตกเอ้ยกอกลแล้วอยู่ว้ายญาติ
วงนี่ถ่านลำไยเนี่ยเขาได้ไปเขาก็ไปเผาถ่านเนี่ย
อันนี้แต่ยัง
ซื้อตัวอย่างมาสั่งไว้แล้ว40กระสอบนี่ ไม้ลำไยเขาจะขายให้กระสอบละ100หรือ120แหละ
ใช่
นะใครสนใจก็
ประมาณ สนใจอะไร
inbox ทักเพจมาได้นะครับพี่น้อง
สนใจทีคือสนใจทาน
สนใจ ขายแต่ที่ครับขายทานครับพี่น้อง ขายแต่ที่เด้อมาขายทานดิ
สวยเด้ทีสวยนะ
แถวนี้ก็จะออกหมดนะ
หืม
แถวเนี้ย แถวนี้
ต้นใหญ่ๆนี่เหรอ
มันไม่ใช่ มันเลย18 เมตร ถ้าเอาเก็บไว้เดี๋ยวก็ต้องจ้างเขามาตัดอีกอ่ะ อู้สวยอยู่เด้อ เป็นบ้านล้อมรอบด้วยต้นลำไยสวนลำไย
แล้วก็สวนกรีดยางตะเล ตะเลสวนยางเยอะน่ะทำจน เหลือตัวนิดเดียวแล้วอ่ะ <laughs> บ่ได้พักผ่อน
ไปแล้วพี่น้อง
จ้า
จะไปไหนต่อไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องกลับไปพักผ่อนก่อน เริ่มละ ที่สวยใครสนใจทักมา
ก็ เดี๋ยว ค่ะทักมาทางเพจได้นะคะ
ครับ
คือใครอยากมีที่อยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะ
ซื้อสดได้ผ่อนได้
ค่ะ
โรงเรียนไม่โกงหรอกครับเพราะว่ามันที่แค่สองงานนี่ มันมีแค่สี่เจ้าเองที่จะได้ไป
ที่จะได้มาอยู่ตรงนี้
ก็คือ
สามเจ้าสิเพราะว่าเราไว้ที่ เรา
สามเจ้า
เพราะว่าน้องฝ้ายกับลุงเด่นเอาไว้หนึ่งแปลง
แปลง
นี่ของตาเล่ก็อยู่ตรงนี้ ผู้ใดอยากอยู่ใกล้ๆกัน อยากมากินลาบซีน้องกัน
ไฟฟ้าประปาถึง
ค่ะ
ต่อได้เลย ถ้าถนนมาราคาขึ้นกว่านี้ครับ ไปละเจอกันใหม่ EP หน้าคลิปนี้ไปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ